นายสนองยังหุ่นอายุ ห้าสิบเก้า ปี และนางอาภายังหุ่นอายุเท่ากัน เจ้าของร้านอาหารซุปหางวัวและอาหารป่า ตั้งอยู่พื้นที่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โดยนายสนองได้อัญเชิญหินสีดำที่เชื่อว่าเป็นหินเหล็กไหลด้วยการจุดธูปดำ สิบสี่ ดอก และได้นำก้อนหินที่เชื่อว่าเป็นก้อนเหล็กไหล ซึ่งเจอเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ออกมาให้ผู้สื่อข่าวและชาวบ้านดู โดยก้อนหินดังกล่าวมีขนาดประมาณเท่าหัวแม่มือ มีความมันวาวคล้ายกับก้อนตะกั่วผิวเรียบ ถูกเก็บใส่ไว้ในพานเพื่อบูชา เพราะเชื่อว่าเป็นแร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ โดยนายสนองเล่าให้ฟังว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตนขายของอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ได้ฝันว่ามีพ่อปู่ฤาษีสวมชุดขาวมาเข้าฝันบอกให้ตนไปบวช แต่ตอนนั้นยังไม่ได้บวชไปตามฝัน ต่อมาอีกหนึ่งเดือนฤาษีชุดขาวได้มาเข้าฝันอีก พร้อมบอกให้ไปบวชและบอกให้เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตนจึงตัดสินใจกลับบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์และได้ตัดสินใจบวชที่วัดชัยเขาใต้ตำบลน้ำริด อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นเวลาเจ็ดวัน จากนั้นก็ลาสิกขาออกมากลับไปขายของที่จังหวัดนนทบุรีเหมือนเดิม ปรากฏว่าชีวิตดีขึ้นและการค้าขายก็ดีขึ้นมาก และต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกิดน้ำท่วมในจังหวัดนนทบุรี ตนได้ขึ้นไปนอนบนเกือกม้าที่ยูเทิร์นรถ พอหลับไปประมาณหนึ่งชั่วโมง ตื่นมาก็ปรากฏว่าพบก้อนหินประหลาดลักษณะคล้ายเหล็กไหลผิวมันวาว วางอยู่บนหัวนอน ตนจึงเก็บออกไปให้เพื่อนร่วมงานและอีกหลายคนดู หลายคนก็บอกว่าเป็นหินเหล็กไหล มีบางคนมาขอซื้อในราคา หกหมื่น บาท แต่ตนก็ไม่ขาย เพราะยังสงสัยว่าแค่หินก้อนเล็กแค่นี้ทำไมให้ราคาแพง หากเป็นเหล็กไหลจริงก็ควรจะเก็บไว้เพื่อปกปักรักษาตนเองให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ ตนจึงนำไปใส่พานไว้ โดยเอาน้ำผึ้งข่อยเลี้ยงและไม่บอกใคร กระทั่งกลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้เปิดร้านขายอาหารป่าริมทาง จนถึงปัจจุบันการค้าขายก็คล่องตัวดี ตนและภรรยาจึงนำก้อนหินที่เชื่อว่าเป็นก้อนเหล็กไหลมาวางบนขันลักษณะขันน้ำมนต์ จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภและจุดเทียน พอน้ำตาเทียนไหลหยดลงในน้ำปรากฏว่าเป็นตัวเลข ตนและภรรยาจึงนำตัวเลขไปเสี่ยงโชค และมักจะถูกรางวัลบ่อยครั้ง
ปู่ฤาษีมาเข้าฝัน ให้ไปบวชแล้วก็ไม่เชื่อยังไม่บวช อยู่มาประมาณเดือนกว่า มาเข้าฝันอีกให้ไปบวชแล้วจะได้ดีว่างั้นบวชให้บวชนะแล้วจะแล้วแล้วเองจะได้ดีก็ตัดสินใจไปบวช พอบวชแล้วดูบวชได้เจ็ดวันบวชที่วัดชายเขา เอ้ยวัด ชายเขาใต้เนาะแล้วก็บวชได้เจ็ดวันแล้วสึกออกมาก็กลับไปขายของไว้ที่เดิม แล้วปีนั้นปีห้าสี่น้ำท่วม น้ำท่วมก็ขนของเก็บของขึ้นไปอยู่บนเกือกม้า ไปนอนหลับอยู่ใต้ท้องรถบนเกือกม้าน้ำท่วมข้างล่างหมดแล้วก็ไปนอนอยู่ก็นอนประมาณชั่วโมงนึงตื่นขึ้นมาก็เห็น ก้อนก้อนหินก้อนเนี้ยมันแปลกอะมันอยู่วางอยู่บนหัวนอน ก็หยิบมาให้เพื่อนดูเพื่อนก็มาให้ดูหลายคนแล้วเพื่อนก็บอกอีกคนนึงควักตังค์ให้หกหมื่นแต่ผมไม่เอา ทำไมก้อนหินก้อนนิดเดียวทำไมให้ตั้งหกหมื่นทำไมซื้อแพงจังก็เลยไม่ขาย ก็เลยเอามาเก็บเอาไว้บูชา เอามาบูชาแล้วอยู่ๆมาเขามีคนเอากล้องมาส่อง มาส่องเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลไพดำ